แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่เจอละเจอละ โอ้ยเหี้ย
โอ้ย พี่แจ๊คอยู่ไหนอะครับ
ห้องรับรองพิเศษที่พี่บอกค่ะ
เจอขายได้ยังครับ
ยังไขไม่ได้ค่ะพี่ป๋องแป๊บนึงค่ะ
แจ๊คครับขายได้ยังครับ
เดี๋ยวสิกูยังไม่ได้ไข
ใจเย็น
ตังแป๊บนึง พี่แจ็คก็เร็วๆสิ
พี่แจ็คก็ช้าไปไหนเนี่ยโอ้โห จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
จะได้ผีแล้วเนี่ย
พี่ป๋องพี่แจ็คช้ามากเลยอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่แจ็คครับเจอเงินไหมฮะเก็บไว้เลยครับ
ได้แล้วค่ะ
เชื่อผมป่ะเงินอยู่ในนี้ผีอยู่ไหนเงินอยู่นั่นเข้าเปล่า
ไปดิ
ไม่ได้
น้องไมค์ครับให้ขึ้นบันไดขึ้นไปชั้น2เลยครับเพราะว่าเงินชั้น1ถูกเอาไปหมดแล้วครับ
พี่ป๋องตอนนี้ผมอยู่ตรงห้องหน้าห้องรับรองพิเศษ
เดินออกมาเลยครับได้เงินแล้วใช่ไหมครับขึ้นบันไดมาเลยครับ
โอเคครับน้องไมค์ขึ้นไปเลยครับขึ้นเลยครับ
ได้เงินแล้วครับได้เงินแล้วครับ
กำลังขึ้นไปชั้น2อยู่ค่ะ ชั้น2กำลังขึ้นไปชั้น2อยู่ค่ะ พี่พีอยู่ชั้น2แล้ว
ขึ้นชั้น2เสร็จปุ๊บซ้ายมือจะเจอประตูแรกครับเข้าไปในห้องน้ำครับ
ขึ้นบันไดมาแล้วซ้ายมือครับไปห้องน้ำเลยครับไปห้องน้ำเลยครับไปเอาเงินมาก่อนครับ
พี่แจ็ค
ห้องน้ำ
แจ็คไปแจ็ค
ถือ คุยกับพี่ป๋องไปก่อน
ได้อยู่ในห้องน้ำค่ะพี่ป๋อง
ห้องรับรองนี้ เข้าไปเชื่อผมต้องมี เขาอยู่ฝั่งนู้นไงห้องนี้อาจจะมี
หยุด อะไรใจเย็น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 
ในนี้ ฮะ
นั่นป่ะนั่นป่ะนี่ เออนั่นไงคุณแจไข ยากมากเลยอ่ะ
เจอไหมฮะเด็กๆส่งยานบอกด้วยครับ
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะพี่ป๋อง
เก่งมากครับเก่งมากครับเด็กๆครับเก่งมาก
แอถือ
ได้เงินที่ห้องน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วค่ะพี่ป๋องกำลังไขค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้ยเหี้ย โอ้ย
กูอยากจะลงไปลุยเอง ไม่
ตอบพี่บิ๊กให้หน่อยดิตอบพี่บิ๊กให้หน่อย
โอ้ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่มีอะไรน้องไม้วิ่งได้เลยครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
พี่แจ๊คครับพาน้องๆลงมาเลยครับ
เร็ว
ๆได้เงินแล้วลงไปเลยเขาบอก
ลงมาเลยฮะลงมาเลยครับ
ค่ะ
กำลังลงครับพี่กำลังลง
ยังไงต่อ
โอเคพี่แจ๊คถูกต้องเดินลงมาครับแล้วออกซ้ายมือครับ
โอ้ย เฮ้ยซ้ายมือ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 
พี่แจ๊คขอโทษ
กำลังหันแล้วถอยมาครับ
ตากล้องอ่ะที่ตากล้องอยู่
เห็นไหมเดินมาตรงตากล้องครับ น้องไมค์ครับข้างในมีเขาวงกตนะครับเดินเข้าไปให้สุดห้องเลยนะครับข้างในไม่มีอะไรเลยครับนอกจากความมืดครับข้างใน
เดินอยู่กำลังจะเข้าไปค่ะ
ข้างในมีไฟกระพริบสีแดงเข้าไปเอาเงินมาเลยครับ
เดินไปอีก ไปอีกไปอีก สุดยังอ่ะ
สุดละ
ตอนนี้ข้างหน้าพี่แจ็คเป็นสระน้ำฮะตอนนี้ข้างหน้าพี่แจ็คเป็นสระน้ำเดินตรงไป ตรงสระน้ำตรงต้นไทรจะมีเงินอยู่ครับ
โอเคพี่ต้นไทรตรงสระน้ำ
พี่บิ๊กออกจากเขาวงกตแล้วนะ ตอนนี้กำลังลงมาชั้นล่างเพราะชั้นบนไม่มีอะไรแล้วค่ะ
จริงๆข้างบนมีเงินอยู่แต่ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรนะครับให้ลงมาข้างล่างแล้วออกมานอกบ้านเลยครับ
เดินไปทางไหนต่อพี่บิ๊ก
ลงบันไดเลี้ยวซ้ายที่เห็นคำว่า555นั่นนะครับ ลงไปแล้วออกประตูที่เขียนว่า555เลยครับ
ตั้งผีอยู่ไหนวะ
ออกมานี่ออกมานี่ไป นี่ตามมา
ใจเย็นอย่าวิ่ง
นั่นแหละพี่แจ็คเดินรอบๆไปครับแล้วก็ไปซ้ายครับน้องแอร์น้องพลอยไปซ้ายครับตรงต้นไทรฮะต้นไทรจะมีเงินอยู่ครับ
นู่นพลอยใส่นู้น
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
ระวัง พี่แจ๊คอะเดินได้ป่ะพี่ นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
แอร์อยู่ตรงนั้นนะ
เออ
วอบอก
โอเคเจอแล้วค่ะพี่ป๋อง
เจอแล้วนะเจอแล้วนะโอเค
พี่บิ๊กคะ ตอนนี้อยู่ข้างนอกออกมาข้างหลังต้องไปไหนต่
โอ้ย โอ้ยอย่ากรีดกูสิกรีดกูตกใจ
แจ็คเดี๋ยวจะร้องเพลงให้พี่แบบอารมณ์ดีไหม
นอคงที่ทำนาทำนาอ้าวคนละเพลงทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรกูว่ามึงอยู่เงียบๆดีกว่า
โอ้ย
สอบที่ออกแนวไหน
โอ้ยเดี๋ยว ส่องไฟกูด้วย
มึงอะชนกูอะ พรุ่งนี้ละมือวาน
พี่บิ๊กได้ยินแล้วตอบด้วย
ผมว่าไม่มีอะไรแล้วอะเพราะว่ากลุ่มฝั่งนั้นเขาเดินหมดแล้ว
น้องมายต้องถอยกลับมาทางเดิมนะครับเราจะไม่เอาเงินที่เดียวกับคนอื่นนะครับตอนนี้ถ้าเราตามเขาไปเราจะไม่ได้เงินเลยครับ
เตรียมเพน
เปิดแล้ว
ไป
เปิดแล้วเรียบร้อยค่ะได้แล้วค่ะ
เก่งมากครับเด็กๆเก่งมากครับ พี่แจ๊คครับกลับไปที่เดิมฮะกลับไปที่เดิมครับกลับไปตรงทางออกฮะ
น้องมายต้องกลับมาที่บ้าน ในห้องรับรองพิเศษกับห้องเก็บของมีเงินอยู่นะครับ
เข้าบ้านเถอะปะ
หยุดหยุดฮะหยุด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 พี่แจ็คหยุดพี่แจ็คหยุด
พี่ป๋องเบาเสียงหน่อยเบาเสียงเบาเสียงเบาเสียง
เบาเสียงเบาเสียง
ห้องนี้มีคนเข้ายัง
พี่บิ๊กตอนนี้อยู่ที่ห้องเก็บของมีปะคะ
ในห้องเก็บของมีเงินครับในห้องเก็บของมีเงินครับ
แจ็คครับขึ้นมาข้างบนนะพี่แจ็คขึ้นบนพี่แจ็คขึ้นบนเลย
พลอยมานี่พลอยมานี่พลอยมานี่ พลอย
แก ถือก่อนเอาก่อน โอ้ยมันเกี่ยวหัว โอ้ยมันเกี่ยวหัว กลัวแป๊บนึงอะเจอแล้ว
แม่งเหมือนส่งลูกทีมไปทรมาน
จะครบ20 นาทียังครับ
ไม่ไหวแล้วอะเหนื่อย ไปแป๊บนึงคนนี้แล้วนะ เฮ้ยแกไม่ได้ใครมาขายไหม
ร้อนอะ
ขายไปไม่ต้องกลัวขายเร็วนี้เร็วได้ปะ
น้องทุกคนอยู่ตรงไหนครับมองไม่เห็นครับ
กำลังแกะกุญแจอยู่ในห้องเก็บของค่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะร้อนมากได้แล้วปะ
ไปครับพี่ดึงอะไรกันนั้น อยู่รถมาดิ
พี่แจ๊คอยู่ห้องไหนบอกด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ห้องรับรอง6
ข้างในนี้ พี่ป๋องมาอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้วข้างในมันไม่มี
นั่นน่ะเข้าได้อีกนี่ มันจะมีห้องซ่อนอีกนะพี่
ไม่มีนะ
หมดเต็มหรอ
ไม่มี
แจ็คหาห้องพัก2ครับ
เมื่อกี้เหมือนเข้าไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งครับพี่แป๊บหนึ่งขอย้อนกลับมาก่อน
เนี่ยขวาแล้วอ่ะ
ผมเจอห้องพัก2ละ
เดินเข้าไปห้องพัก1แล้วขวามือเดินทะลุไปเลยครับ
ว่างไปแล้วพี่มีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว
เฮ้ยมีคนไปแล้วเหรอห้องพัก2อ่ะอ้าว ห้องพัก2มีคนไปแล้วเหรอลงมาครับลงมาฮะ
น้องไมค์ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาเงินที่เยอะที่สุดนะครับอยู่ที่สนามเทนนิสนะครับ ตอนนี้ทุกคนทำได้ดีแต่ว่าเราจะไปเอาเงินที่เยอะที่สุดนะครับ เงินอยู่ที่สนามเทนนิสนะครับ เพื่อเอาชนะอีกทีมหนึ่งครับ ตอนนี้เราต้องตรงเข้าไปโอ้โห เขาไม่เข้าอ่ะ
แจ็คเลี้ยวขวาครับ
เกิดอะไรขึ้นครับน้องไมค์
ระวังผีนะพี่แจ็คนะ
น้องไมค์ครับไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับ
ไซเรนดังแล้วพี่
เฮ้ยวิ่งวิ่งไซเรนดังแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 
ต้องออกดิ หมดเวลาแล้วพี่